สวัสดี FC ทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมในช่องหม้อแปลง MR-P วันนี้ก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของวงจรกระพริบเพิ่มเติม สำหรับท่านที่ กำลัง ศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับพวกวงจรไฟกระพริบ วันนี้ผมก็จะมาอธิบายเพิ่มเติม แล้วก็จะ แนะนำวิธีการต่อเข้ากับวงจรหม้อตลาด หรือว่าเป็นวงจร flyback นั่นแหละก็หลายๆท่านก็พยายาม ศึกษา พยายามหัดอ่านวงจรกัน ไอตัว เดี๋ยวขออนุญาตยก ตัวนี้ก็จะเป็นทรานซิสเตอร์ ชนิด PNP ประทานอภัย ก็คือถ้าเครื่องหมายลูกศรชี้ออกอย่างนี้ก็จะเป็น NPN ประทานอภัย ถ้าเป็นลูกศรชี้เข้าแบบนี้นี่แบบนี้จะเป็น PNP ก็คือไอ้ตัวนี้จะใช้ทรานซิสเตอร์ชนิด NPN 2 ตัว คราวนี้ก็จะใช้ R15K 2 ตัว แล้วก็จะใช้ R 1K 1 ตัว ถ้ากรณีเราจะทำแบบหมุน VR ไปแล้ว พอหมุน VR ไปสุดแล้วมันจะค้าง มันจะไม่กระตุก นั่นก็คือใช้ R1K ถ้ากรณีเราจะเอาแบบทำสวิตช์ปิดเปิด เราก็ใช้ R3K คราวนี้ไอ้ตัวนี้ก็คือ C filter หรือว่าจะเรียกกันเป็นคาปา ไอ้ตัวนี้ก็จะใช้เป็นค่า 22 U F ประทานอภัยปากกาเขียนไม่ค่อยติด หรือจะเป็น 33 U F ไอ้ตัวนี้ก็จะใช้ตั้งแต่ 16 ถึง 50 โวลต์ ตามที่ผมใช้นะ 50 โวลต์สูงสุด คราวนี้ให้เราสังเกตดูว่าเนี่ยตัวนี้ขา C ฝั่งขา C ก็คือไฟบวก เราก็หันฝั่งที่ไม่มีเครื่องหมายมาฝั่งขา C ไอ้ฝั่งที่มีขีดขาวก็คือขาลบ เราก็หันมาขา B นี่ทั้งสองฝั่งก็เหมือนกัน ฝั่งขา B คือลบ ฝั่งขา C คือบวก คราวนี้ไอ้ตัวนี้ก็คือ VR ปรับค่าได้ ก็คือ volume นั่นแหละ ไอ้ตัวนี้ผมใช้ 10K ไอ้ตัวนี้ ก็คือไดโอด ไดโอดนี้คือตัวนี้มันไม่ได้จำเป็นที่จะต้องใช้ กระแสสูง เราก็ใช้ตัวเล็กๆ 4007 4008 ประมาณนี้ก็ได้นั่นแหละ ก็คือหลายๆท่านบอกว่า ไอ้ตัวที่หมุน VR ไปสุดแล้วมันค้าง ไม่ต้องใช้สวิตช์ไอ้พวกนั้นก็คือ เวลาแบตมันอ่อน หรือว่าแบตมัน ใกล้จะหมด มันชอบรวน ดังนั้นก็แนะนำให้ใช้เป็น 3K แล้วก็มาทำสวิตช์ สับ ปิดเปิดเอา ก็คือไอ้ตัวนี้ผมใส่เป็นรีเลย์2ตัว ไอ้ตัวนี้ฝั่งไฟบวกเนี่ย คือไฟเข้ามาไอ้ตรง R15K เนี่ย R15K กับ 2 ตัวเนี่ย มี R15K เราจะใส่ไฟบวกตรงนี้ พอใส่ไฟบวกตรงนี้ มันจะมีเรียงกันอยู่3ขา ขาฝั่งนี้ที่ออกมาจากไดโอดก็คือไฟลบ จะมาเข้านี่ อันนี้ฝั่งไฟบวกเข้านี่ แล้วไอ้2ขาเนี่ยเราเชื่อมหากัน ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกัน2ขานี้ก็เชื่อมหากัน และไอ้ตัวเนี้ย สายตัวเนี้ยเราดึงมาจากไฟลบที่เลี้ยงวงจรในไฟกระพริบเนี่ย เราดึงไฟลบมาจ่อไว้นี่ อันนี้ พอเราไม่กดรีเลย์ พอเราไม่ปล่อยไฟเข้าปั๊บสะพานมันก็จะเชื่อมมาหาฝั่งนี้ฝั่ง NC พอเราปล่อยไฟเข้าปั๊บรีเลย์มันทำงานมันจะเชื่อมมาหาฝั่ง NO ดังนั้นเราก็เอาไอ้ฝั่ง NO เนี่ยทั้งสองฝั่งเนี่ย มาเชื่อมหากันทั้งสองตัว และไอ้ตัวนี้ก็จะวิ่งออกมา ไอ้ตัวนี้ก็จะเป็นไฟบวกวิ่งออกมา มาเลี้ยงวงจรได นี่ มาเลี้ยงวงจรไดตัวนี้ ก็คือไอ้ตัววงจรตัวนี้ ของหม้อตลาดอะ ปกติไฟบวกมันจะมาจ่อไว้ตรงนี้ จ่อไว้ขาลอยมันจะมีขาลอยอยู่ขาหนึ่ง คราวนี้ มันจะเชื่อมเอาไฟตัวนี้ ไปจับไว้ที่โครงหม้อแปลง แล้วมันจะมีสายเส้นเล็กตัวหนึ่ง สายเส้นเล็กตัวนั้นนั่นแหละมันจะออกมาจากตัวนี้ คราวนี้ไอ้ไฟบวกที่อยู่ขาลอย มันจะวิ่งมาเลี้ยงกับไอ้วงจร กำลังไอ้ตัวเขาเรียกทรานซิสเตอร์กำลัง ถ้าเป็นหม้อตลาดทั่วไปที่ว่ามันใช้3055มันก็จะเอาไฟบวกตัวนี้มาเลี้ยงจ่อไว้ที่ขา C และไอ้ขา B ตัวนี้มันก็จะออกมาจาก นี่ ออกมาจากขา C ตัวนี้ผ่านไดโอด2ตัว มันจะ แบ่งออกไปขับเป็น3เฟส แต่ถ้ากรณีเราใช้แค่เฟสเดียวแล้วก็เอามาขับแค่ตัวเดียวเนี่ยเอามาเข้าขา B และไอ้ตัวขา E นี่จะไปไหนขา E ก็จะเข้ามาจากหม้อแปลง เข้าขดไฟจากหม้อแปลง ก็จะประมาณเนี้ย อันนี้ก็ลองย้อนกลับไปดูไอ้ตัววงจรที่ผมเคยอธิบายเคยเขียนไว้ให้ก็คือ ไอ้ตัวนี้มันใช้ R 150K 150K 1K และไอ้ตัวนี้คือไดโอดเปล่งแสงก็คือหลอดไฟแสดงสถานะ ไฟแสดงสถานะ ฝั่งที่มีพื้นที่น้อยคือฝั่งไฟบวก ก็จะหันมาฝั่งนี้ไอ้ฝั่งไฟลบก็จะหันมาหาไอ้ R 1K เนี่ย แล้วเวลาไฟมันเข้า นี่ อีกฝั่งไฟบวกเนี่ยมันก็จะวนกลับมาหาไอ้ตรงที่จุดไฟเลี้ยงตรงเนี้ย และไอ้ไฟจากรีเลย์ตัวเนี้ยมันจะวิ่งมา ก็วิ่งมาเข้าตรงนี้ ไอ้จุดตรงนี้บางท่านอาจจะดูไม่เข้าใจก็คือ ไอ้ตัวเนี้ย ผมจะเอาไฟบวกจากไอ้ขาลอยตัวนี้นี่ไฟบวกที่เอามาจ่อไว้ขาลอยเนี่ย เอามาเข้าตรงขากลางของไอ้ นี่จะให้ดู นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้ สวิตช์สับซ้ายขวา ไอ้ตัวนี้จะเป็นสวิตช์6ขา2 step ก็คือซ้ายขวา นี่ไอ้ขากลางเนี่ย ขากลาง เราก็จะพับมันหากันเพื่อที่จะให้มันมีความแข็งแรง ให้มันเดินกระแสได้มากขึ้นก็คือพับสองฝั่งเนี่ยเข้าหากัน นี่ทุกตัวทำให้มันเป็นแค่3ขั้วพอ เอาไฟบวกเข้าจ่อตรงกลางเนี่ย ทีนี้ถ้าเราสับไปข้างซ้าย หรือสับไปข้างขวา สับมาข้างซ้ายอ่ะอย่างมาข้างซ้ายเนี่ยมันก็จะมาหาตัวรีเลย์ มันจะไม่ผ่านไอตัววงจรกระตุก มันก็จะวิ่งออกมาจ่ายเข้าที่บอร์ดไดพอจ่ายเข้าบอร์ดไดปั๊บเครื่องมันก็จะทำงานนั่นแหละ ถ้ากรณีเราสับมาทางขวา มันก็จะผ่านวงจรกระตุกเข้ามาตรงวงจรกระตุกปั๊บ วงจรกระตุกมันก็จะทำงานพอวงจรกระตุกมันทำงานปั๊บ มันก็จะวิ่งออกมาแล้วก็มาเข้าที่ ขาลอยไอตรงวงจรได ไฟบวกวงจรได มันก็ทำงานตามที่เราปรับความเร็ว ความช้าของวงจรกระตุกนั่นแหละหลักการง่ายๆถ้าไม่เข้าใจจุดใดก็ลองสอบถามเข้ามาหลังไมค์หรือว่าแคปภาพ บางทีผมตอบในแชทบางทีมันก็อาจจะตอบได้ไม่ละเอียดเท่าที่ควรเพราะว่าภายในแชทมันก็เรียกคือบางทีผมก็ดู มันไม่สามารถที่จะเข้าไปดูวิดีโอของตัวเราเองได้เนี่ยวงจรตัวนี้นี่หม้อไฟแบ็กก็คือไอ้ตัวนี้จุดไฟเลี้ยงเส้นใหญ่นี่จุดไฟเลี้ยงไอ้ตัวนี้ขดทิก หรือขดไบอัสเนี่ย มันก็จะต่อลักษณะนะ นี่ ไฟเข้า นี่ มันก็จะเข้าตรง 150K เรานับมา 1 จุด 2 จุด 3 จุด จุดที่ 3 เป็นขดไฟเข้า คือขดไฟลบ คราวนี้จุดกลางก็จะเป็นขดทิก ขดทิกเข้าหม้อแปลงก็จะเข้านี่ พอขดทิกเข้าหม้อแปลงเสร็จปั๊บ มันจะไปไหน มันก็จะมาเข้านี่ พอขดทิกเข้าหม้อแปลงเข้านี่ปั๊บ อีกฝั่งหนึ่งของหม้อแปลง ที่ขดไฟที่ออกจากหม้อแปลง มันก็จะมาเข้าที่ขา E ตัวนี้ นั่นแหละ แค่นี้แหละ มันก็จะทำงาน หลักการง่ายๆ ก็ลองพานไปทำดูกัน ถ้าคิดว่าดีมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ มาช่วยกันกดไลค์เพื่อเปิดการมองเห็น เพื่อสมาชิกท่านอื่นจะได้มีโอกาสได้เข้ามาศึกษาเข้ามาเรียนรู้ ยังไงแล้วก็ขอบุญขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูมาชมที่ติดตามด้วยดีเสมอมา สวัสดีทุกท่าน